ให้ u เท่ากับ 2x บวก5นี่ไอ้กล่องเนี่ยมองว่าเป็นกล่องกล่องหนึ่งนะครับ พอเราเจอโจทย์อย่างนี้ปุ๊บ เรามองก่อนเลยโอเคใช้ สมบัติโดยตรงหาอนุพันธ์ทำไม่ได้เราตั้งนะครับตั้งขึ้นมา ให้ u เท่ากับ 2x บวก5นี่ไอ้กล่องเนี่ยมองว่าเป็นกล่องกล่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น y เนี่ยตอนนี้มันเท่ากับไอ้กล่องเนี้ยยกกำลัง4นะครับ y มันเท่าไอ้กล่องนี้ยกกำลัง4เพราะฉะนั้น ต้องการจะหา dy by dx ตามนะครับสูตรที่เราเพิ่งเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกกฎนี้ว่ากฎ chain rule dy by dx เนี่ยมันจริงๆแล้วมันสามารถคิดได้เป็น dy by du คูณกับ du by dx เมื่อเรามี ก้อนอะไรไม่รู้ยกกำลัง4นะครับแล้วเราหาอนุพันธ์เทียบกับไอ้ก้อนนั้นมันก็แค่ มีค่าเท่ากับ4คูณกับไอ้ก้อนนั้น ยกกำลัง3ถูกไหมอันนี้คือคำตอบตอนแรกที่เราพยายามจะตอบอย่างนี้ถูกไหมแต่มันยังไม่ถูกมันต้องคูณเพิ่ม ด้วย du by dx คือต้องไป diff ต้องไปหาอนุพันธ์ของไอ้สิ่งที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ด้วยก็คือ มองซะว่ามันคืออย่างนี้ถูกไหม หา diff ของมัน นะครับ มองซะว่าเป็นอย่างนี้พี่ชอบมองอย่างนี้นะแล้วทำยังไงก็เติมค่าลงไปในช่องถูกไหมไม่ได้ยากอะไร นะครับตรงนี้ไอ้สี่เหลี่ยมนี้มันคือ 2x บวก5กำลัง3อนุพันธ์ของไอ้สิ่งที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มันคืออะไรมันคือ du by dx ถูกไหม ลองทำดิทำได้ไหมล่ะเอา 2x บวก5หาอนุพันธ์เทียบกับ x เฮ้ยมันง่ายมันก็คือแค่2เลยถูกไหมนี่ ที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ ถูกไหมครับเอามารวมกันก็ตอบแล้ว8คูณ 2x บวก5กำลัง3นี่แหละคืออนุพันธ์นะของฟังก์ชัน y เมื่อเทียบกับ x นะครับสำคัญคือเราแตกมันเป็นการหาอนุพันธ์2ขั้นตอนเนาะนี่2ขั้นตอนแล้วเอามาคูณกันผลลัพธ์อย่าลืมนะครับ